ปกติผมจะไม่ค่อยเอาข้าวมาเพราะว่าน้ำมันมันไม่ช่วย แต่นั่นหน้าเกี่ยวกับทำหน้าเกษตรรวมกันเนี่ยแต่พอไล่ข้าวทั้งจัก ถ้าเกิดเราสูบเข้ามา บ่อยๆเรื่อยๆมันมันไม่ดี มันปนเปื้อนมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ สวนเมลอนเมลอนนะครับของคุณพีเดโช สงเดชนะครับคุณพีเดโชสงเดช ซึ่งอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านอีมอนตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับภาพด้านด้านล่างที่ท่านเห็นนะครับเป็นภาพของทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามเป็นทุ่งนานะครับท่านจะเห็นต้นข้าว สวยสดงามนะครับกำลังที่จะเจริญเติบโตนะยังไม่ตั้งทองยังไม่แตกรวงนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นโอกาสดีได้รับเกียรติจากคุณพีเดโช สงเดชนะครับผู้ที่อยู่ในวงการของการทำไรนาสวนผสม แต่พีเดโชจะเน้นเรื่องอการปลูกเมลอนนะครับการปลูกเมลอน ซึ่ง การปลูกเมลอนนี้ครับราคาตกประมาณถนนราคาโลละร้อยอย่างต่ำนะครับร้อยร้อยกว่าบาท แต่กว่าจะได้เป็นลูกนะครับต้องเลี้ยงดูแลประคบประคองนะครับเหมือนกับลูกอ่อนแบบนั้นนะครับมันมีเชื้อโรคมันมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะที่จะต้องกำจัดปัญหาของผลผลิตที่จะได้รับเต็มเม็ดเต็มเยื่อนะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของชุมชนคนบ้านอีมอนนะครับที่ได้ดำเนินชีวิตกิจกรรมในแต่ละวันนะครับปลูกผักปลูกพืช ทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ผลผลิตของเมลอนนะครับเมลอนของสวนของคุณพีเดโชเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันครับ ท่านผู้ชมครับนี่การปลูกพืชปลูกผักจะต้องมีแหล่งน้ำ จะต้องมีแหล่งน้ำไว้สำหรับรดน้ำนะครับ นี่แปลงนี้ไม่ทราบคุณพีเดโชเป็นอะไรครับ
โอ้นี่ตัวเขี้ยวปลูกไว้
อ๋อ
ปรับสภาพดิน
ปลูกไว้ปรับสภาพดินท่านผู้ชมทั่วเขี้ยวนะครับรู้สึกจะมีนอนมากินใบใช่ไหมครับแต่ใบก็สวยท่านผู้ชมครับนี่ทำเป็นแปลงเป็นรองสวยสดงามถึงไอ้นี่อะไรครับไว้กินกับข้าวเรียกอะไรครับอ่าผัก
มันเป็นผัก
ผักกาดนกเขา
ผักกาดร่อมผักกาดร่อมครับ
ผักกาดรอผักกาดอ้อมนะ
ครับ
ถึงไอ้พันธุ์สีม่วงนี้กับสีเม็ดปลิงนี้
มันเป็นอยู่ในวงผักสลัดนะครับ
อ๋อเอาไปกินกับสลัดนะครับโอ้โหสวยสดงามเหลือเกินนานไหมครับคุณผีกว่าจะปลูกได้เป็นชอเป็นต้นกอใหญ่ๆปานนี้ครับ
ประมาณเดือนเศษๆนะครับ
ประมาณเดือนเศษๆนะครับท่านผู้ชมครับแปลงแอ่งนี้นะครับของคุณผีเดโชไม่เน้นสารพิษไม่เน้นสารเคมีใช้ระบบอของจุลินทรีย์ใช่ไหมครับปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยมักนะครับจะไม่เอาสารเคมีเข้ามาปนเปื้อนนะครับก็ถือว่าเป็นผักปลอดสารพิษนะครับช่วยทดน้ำครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมใน เขาเรียกว่าในโรงนะครับในโรงที่กลางคลุมเมลอนนะครับที่ท่านเห็นภาพไกลๆเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเราตามคุณพีเดโชไปนะครับคุณพีเดโชจะพาไปดูใน โรงของเมลอนนะครับเมลอนเห็นแล้วครับลูกเรื่องเรื่องห้อยตรงเตงตรงเตงนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือจะเป็นแอ่งน้ำคุด คูน้ำนะครับแล้วก็ตรงนู้นทางทิศโน้นที่ตอนนี้ก็เป็นการทำนานะครับเมลอนนี้จะไม่ทราบเข้าไปต้องตรวจสภาพร่างกายที่ปลอด โอ้โหอลังการครับท่านผู้ชมครับสุดยอดมากๆโอ้โห ได้ชมได้เห็นเป็นฝันตาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมลูกเมลอนลูกเบิ่มเทิมเลยโอ้โห สวยมากครับท่านผู้ชมครับสวยมากนี่ยาวเหยียดไปถึงโน้นเลยสุดยอดมากครับสุดยอดมาก สวยนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตพูดภาษากลางบ้างนะครับเพื่อเพื่อท่านผู้ชมจะได้สื่อสารฟังกันรู้เรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ การปลูกเมลอนนะครับต้องใช้โรงอย่างนี้ครับมิฉะนั้นแล้วเชื้อโรคแมลงศัตรูพืชก็จะเข้ามากัดกินมาทำลายและทำให้พืชผลเสียหายนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมลูกเหลืองอร่ามสวยมากนะครับ ปกติแล้วพันธุ์เมลอนนะครับเมลอนก็จะเป็นราชินีแห่งตระกูลแตงนะครับเป็นราชินีแห่งตระกูลแตงนะครับท่านผู้ชมครับก็บอกว่าใช้รับประทานผลสุกมีกลิ่นหอมรสหวานพืชที่ไม่ชอบน้ำขังชอบอากาศค่อนข้างร้อนนะครับนั่นคือประวัติของ เมลอนนะครับทีนี้สายพันธุ์เมลอนก็มีมากมายนะครับมีมากมายแต่ว่าในประเทศไทยเราที่เจริญเติบโตที่นิยมปลูกกันก็มีอยู่ ประมาณสิบสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมครับตามที่ search มาจาก Google นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ ซันเนสแปดห้าแปดสายพันธุ์มอร์นิ่งวันแปดเจ็ด ห้าและก็สายพันธุ์จิงหยวนสายพันธุ์อาโก้สี่สามสี่แล้วก็สายพันธุ์ทองมณีเจ็ดสี่สี่สายพันธุ์นีออนศูนย์สองสองสายพันธุ์พอร์ตออเรนจ์แล้วก็สายพันธุ์กรีนกรีนเนต สายพันธุ์เนชั่นแนลศูนย์สองแปดแล้วก็สายพันธุ์คิโมจินะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสายพันธุ์ที่ search มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชมครับท่านจะเห็นว่าณสถานที่นี่นะครับเป็นที่ปลอดนะครับเป็นที่ปลอดแมลงสัตว์ที่มาเป็นศัตรูพืชซึ่งจะมาทำร้ายพืชผักผลไม้ของเมลอน ท่านผู้ชมครับเข้ามาในนี้แล้วก็รู้สึกสบายอกสบายใจไม่อยากจะออกจากในสถานที่นี้ถ้าก็เอาเตียงมานอนตรงนี้ไม่รู้ได้ไหมนะครับสะอาดและก็ปลอด โปร่งนะครับใจ พลาสติกกันนะครับกันคลุมไว้เพราะว่า เมลอนเหล่านี้นะครับ มันจะต้อง ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ จะต้องดูแลเป็นอย่างดีมิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดมาแรงศัตรูพืชจะเข้ามา ทำลายแล้วนะครับทำให้ผลผลิต ทำให้ผลผลิตก็จะ ไม่สมบูรณ์นะครับเห็นไหมครับ อือหือ ลูกสวยครับท่านผู้ชมครับลูกสวย ลูกสวยสีเหลืองอารามนะครับเดี๋ยวเราจะ เอ่อเราจะไปพบกับเจ้าของนะครับเมลอนแปลงนี้นะครับสายพันธุ์เมลอนแปลงนี้ของคุณเดโช ส่งเดชนะครับถึงคุณพีเขามีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับที่จะปลูกเมลอนแถวอำเภอหัวไทรแถวตำบลทรายขาวแถวบ้านอิมอญไม่รู้ว่ามีสักกี่รองกี่แปลงแต่ว่าผมรู้จักสถานที่นี้เดี๋ยวเราไปพบกับคุณเดโชนะครับว่ามีที่มาที่ไปปันผือการดูแลการปลูกยากมากน้อยแค่ไหนนะครับตามผมมาดูนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับเดี๋ยวจะพามาพบเจ้าของอ่าสวนเมลอนแห่งนี้นะครับซึ่งคุณเดโชนะครับคุณเดโชสงเดชเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเป็นผู้ที่มีความใฝ่ฝันมีความตั้งใจและก็รักในการทำปลูกเมลอนทำปลูกพืชผักไรนาส่วนผสมแต่โดยเฉพาะจะเน้นเมลอนนะครับซึ่งเป็น เปรียบเสมือนแปลงสาธิตและครับตลาดก็ยังไปได้อยู่นะครับสวัสดีครับคุณเดโชครับสวัสดีครับปันผือมั่งครับการปลูกที่มาที่ไปปลูกยากหายมากหน่อยแค่ไหนการดูแลการรักษาเชิญครับ
ครับก็ การดูแลค่อนข้างจะยากครับปลูกไม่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 ค่อยยากแต่ดูแลยากมากๆนะครับ
ดูแลยาก
ครับ
ศัตรูนี่ศัตรูของเมลอนนี่ครับไม่ทราบว่ามีอะไรมั้งครับ
ส่วนมากจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงพวกนี้ครับ
อ๋อเพลี้ยไฟไรแดงเราแก้ปัญหาปัญผือมั้งครับ
ครับเชื้อรา ผมจะใช้ไตรโคเดอร์มาควบคุมครับ
อ๋อใช่แล้วรู้สึกจะแก้ปัญหาได้
ครับไม่ใช่แก้คือเอามาอ่าควบคุมไว้ครับถ้าคือเกิดปัญหามันจะแก้ยากครับ
อ๋อครับถึงที่นี้หลังจากที่ปลูกแล้วนะครับวันแรกจนได้เป็นลูกเรื่องเรื่องปัญญาไม่ทราบว่าใช้เวลาสักกี่เดือนล่ะครับ
อ่าใช้รวมเวลาประมาณสามเดือนครับประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนะ
ครับครับ
ตอนนี้ถนนราคาโลเท่าไดครับ
ตอนนี้อยู่ที่ผมขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกิโลละนะครับ
หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลนะครับลูกหนึ่งตกประมาณสักกี่กิโลครับ
ครับครับ เฉลี่ยตอนนี้อยู่ประมาณโลครึ่งนะครับ
ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งต่อหนึ่งลูกลูกตกประมาณร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้สักกี่ลูกได้เพราะมีคำนวณเงินนะให้ทหารคิดไม่เป็น
<laughs> ผมปลูกไว้เจ็ดร้อยต้นนะรอบนี้ครับ
เจ็ดร้อยตอนตอนละหนึ่งลูกเองใช่ไหมครับอ๋อก็เจ็ดร้อยลูกนะครับนี่ท่านผู้ชมครับลูกเรื่องจอยเลยช่วยหมาครับ
ครับ ครับครับ
อ๋อตอนละหนึ่งลูกใช้ไม่ให้ไล่ลูกอะครับเหตุผล
อ่ามันมันจะไม่น่าจะเหมาะกับแต่ละกว้างละแต่แต่ละสายพันธุ์นะครับ
อ๋อไม่มอ อ๋อสายพันธุ์มันไม่สมบูรณ์มันแย่งอาหารหรือว่าดูแลยาก
ครับ ครับ ครับครับสายพันธุ์พวกนี้คือที่เขาปลูกมาแนะนำมาคือให้ไว้ได้แค่ลูกเดียวได้
อ๋อตอนเดียว
ครับ
ลูกเดียวตอนหนึ่งตอน
ครับครับ
อ่าที่นี่ อ่าคุณพีทอ่าคุ้มขาไม้กับการลงทุนการดูแลนะครับกับผลผลิตที่ได้รับครับ
ถ้าออกมาแบบนี้คุ้มคุ้มครับครับ
คุ้มนะครับนะ
ครับครับ
ตลาดไรกาไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าใด
ครับผม
จำหน่ายที่ไหนครับตลาดเอาไปวางจำหน่ายที่ไหน
อ่า ผมจะขายที่ที่สวนนี้เป็นหลักเลยครับ
อ๋อส่วนเป็นหลักนะครับอ๋อคนที่เขารู้ลูกค้าประจำเขาจะมาซื้อที่นี่
ครับ ครับครับ ครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านสนใจนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของเก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าท่านจะมาซื้อถึงสวนของอ่าคุณเดโชนะครับอยู่หมู่สิบเอ็ดบ้านอิมอญนะครับก็สามารถเข้ามาได้เบอร์อะไรครับคุณผี
อ่าศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
สามเก้าสามหกครับ
สามเก้าสามหกนะครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์สามเก้าสามหกเบอร์ของคุณเดโชสงเดชนะครับติดต่อมาได้ถ้าจะมาซื้อเอาไปจำหน่ายหรือเอาไปรับประทานหรือเอาไปฝากอ่าผลลักษณ์ผู้ใหญ่ไม่ผิดหวังกับรสชาติ
ครับครับ ครับครับ
ว่าน้อมอร่อยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับครับลองชิมดูครับลองลอง <laughs> ครับครับ
ลองชิมดูนะครับขอบคุณหมาครับคุณพีเดโชขอบคุณหมาครับที่ให้ข้อมูลมานะครับ
ครับครับครับ ครับผมครับครับครับ ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในโรงของเมลอนนะครับซึ่งหลังจากที่คุยกับเจ้าของแล้วคุณเดโชแล้วนะครับก็ได้ความรู้ถ้าฐานอยากจะคุณเดโชถ้าเขาอยากจะมาเติมเต็มความรู้นำไปศึกษานำไปปลูกพอที่จะให้ความรู้ด้วยความยินดีกับท่านผู้ชมครับ คุณเดโชไม่ได้สงวนสิทธิ์ไม่ได้อบวิชาถ้าใครอยากที่จะปลูกนะครับก็สามารถมาข้อความรู้แล้วเมล็ดพันธุ์พืชนี่เอามาจากไหนอะครับ
อ่าผมสั่งทางทางทางเน็ตเป็น
อ๋อสั่งทางเน็ตนะครับท่านผู้ชมท่านจะเอาพันธุ์อะไรก็สั่งได้
ครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับสั่งทางเน็ตกันอยู่ทางเน็ตครับ Lazada ก็มีนะครับผมเองอุปกรณ์สื่อสารถ่ายคลิปวิดีโอก็สั่งทาง Lazada นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่สุดยอดมากๆครับอยู่ริมคูแห่งนี้นะครับผมเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังนะครับจะ สะดุดป่าใดก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะเดินหน้ามั่งนะครับจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ ของเมลอนที่สวยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเอ่อนี่คือผมอยู่ในแปลงของเมลอนนะครับมันจะเป็นซี่เรื่องๆนะครับ จะเป็นซี่เรื่องๆลูกเมลอนนี้นะครับถ้าแล่แล้วเมื่อลูกพลาสติกเลยนะครับช่วยหมาครับช่วยหมาตอนนี้สาบาคุณพีเดโชกำลังที่จะ หดน้ำนะครับเพื่อที่จะเร่งความหวานทำความหวานนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้ยเมื่อลูกฟุตบอลเลยนะครับช่วยหมาครับท่านผู้ชมช่วยหมากนะครับเป็น การปลูกที่ต้องใช้ความรู้ต้องศึกษา นะครับความรู้ว่า เมลอนเนี้ยครับมันไม่ชอบไปเลยมันชอบแบบไหนต้องศึกษาเติมเต็มความรู้นะครับท่านผู้ชมครับแต่คุณเดโชก็ได้ศึกษาได้ปลูกมาไล่รอบไล่เถียวแล้วนะครับไอ้ลูกเกี้ยวเกี้ยวนี้คุณเดโชเกี้ยวเกี้ยวนี้มันพันธุ์เดียวกันไหมหรือว่ามันยังไม่สุกที่
คนละสายพันธุ์กันครับ
อ๋อ คนละสายพันธุ์กับท่านผู้ชมผมนึกว่าลูกฟิตที่แรก
ตัวนี้เป็นดินเน็ตนะครับ
อ๋อกรีนเน็ตนะมันจะออกสีปะนี้
ครับครับ
อ๋ออันนี้โลเท่าใดแล้วครับแบบนี้
เหมือนกันครับเหมือน
อ๋อราคาเท่ากันท่านผู้ชมครับเป็นไหมเขาจะต้องผูกเฉียคอยไว้กับมิฉะนั้นแล้วมันไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักของอ่ากิ่งได้เพราะกิ่งมันจะอ่อนนะครับมันเป็นผืนลมลำลุกนี่ครับกรีนเน็ตนะครับอันนี้เมลอนนะครับนะช่วยซดต่อน้ำเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านสนใจอย่าลืมนะครับมาได้นะครับที่บ้านอิมอญหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลทรายขาวนะครับเข้ามาในซอยบ้านตาแก้วตรงนั้นแหละครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมช่วยซดต่อน้ำเหลือเกินนะครับกับฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปยังสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะครับโดยเฉพาะชมรมชาวอำเภอหัวไทรที่อยู่กรุงเทพมหานครชมรมคนรักต้นไทรฝากไปนั่งไปยังนายองนาฟ้องรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้วคุณยุวดีเกิดแก้ว รองศาสตราจารย์ดรประสานธรรมอุปกรณ์ด้วยนะครับแล้วก็นาวาอากาศเอกพิเศษนิยมมีชัยฐานโชคดีสิริพัฒน์นะครับฝากทุกๆคนนะครับถ้าใครสนใจมาบ้านแล้วนะครับอยากจะซื้อลูกเมลอนไปฝากญาติพี่น้องถ้าอยู่ในจังหวัดช่วงเก็บเกี่ยวนะครับสามารถมาซื้อได้โลนึงครับหนึ่งร้อยแต่ถ้าไปขายตามท้องตลาดคงจะแพงนะครับเพราะว่ามันต้องพันขาคนส่งขาเดินทางนะครับแต่มาซื้อตั้งทีบางทีคุณผีเข้าใจดีแต่ว่าน่าสงสารครับตอนหนึ่งได้แค่ลูกเดียว ตอนหนึ่งได้แค่ลูกเดียวคุณผีก็ปลูกประมาณเจ็ดร้อยต้น เจ็ดร้อยต้นก็ได้เจ็ดลูก เออเออเจ็ดร้อยลูกลูกหนึ่งตอกก็ประมาณโลว่านะครับเพราะปนั้น ก็ได้เป็นหลักแสนแล้วครับแต่ว่าต้นทุนก็เยอะการดูแลการเอาใจใส่นะครับก็ถือว่า เป็นปัจจัยสำคัญนะครับวันนี้ผมใช้เวลาเป็นพิเศษเพื่อที่จะ สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมไลน์กลุ่มเฟซไลน์ต่างๆนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับนี่คือจิตวิญญาณที่ผมได้ตั้งใจที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะครับได้เห็นบรรยากาศของ สวนเมลอนแห่งนี้นะครับของคุณผีเดโชซึ่งเป็นคุณผีที่น่ารักนะครับตั้งใจทำงานซื่อสัตย์สุจริตเพื่อที่จะประกอบอาชีพตามเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมครับ กิ่งใบช่วยทดน้ำนะครับช่วยเห็นถึงความสมบูรณ์ ในการดูแลในการให้อาหารนะครับท่านผู้ชมครับ